เห็นไหมเห็นไหม
เปลี่ยนบอกว่าไอ้นุ่นร้อนจัดเลย
แหละ ร้อนตรงนั้นอ่ะ
โอ้
ตัวนี้ค่อยชั่วหน่อยจะลื่นนะเนี่ยจะ
ถ่ายวิดีโอป่ะ
ดึง
ลื่นไหม
โอ้ย
มึงดูตกแล้วมันไม่ขาดมันกดไก่มันม้วน
อีนั่นใหม่ก็ลื่นอย่างนี้แหละ โอ้ยอีนุ่นยังอีนั่นยังดีอีนี่ยังดีไอ้นั่นนะ
ชอบใจหยองชอบใจ หยองชอบใจ
ปูวอนปูวอนปูวอนร้อน
อุ้ย
ร้อนร้อน
ดำน้ำเลยหนูเห็นเขาดำอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ร้อนร้อน
มันหนาไม่ร้อนเรื่องไอ้นะร้อนแล้วนะ
ดำเลยดำลงไปเลย
ไม่ร้อนไม่ร้อน
หืมพอมันลงไปแล้วมันอยู่อยู่
อยู่มันเดียวก็ดี
โอ
ปกติแล้ว
มัน
้ย
มันมันลง
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร
แล้วเลือดมันปรับปกติแล้วพอลงแล้ว
เออใช่ไม่ไม่เป็นไรที่แรกนะอ้อนจะแช่แขนอย่างอ้อนลูก โอ้ยแช่แขน
ถ่ายอะไรล่ะอัน
ดูดูอาหมีอาหมีลอยคอดิอาหมี
นี่นี่ นี่นี่ เนาะ เลือก
นาร้องเพลงพ่อฟังหน่อย
ไป
Happy birthday to you
ไปจะพูดทำไม กำกำภาษีกับอาบน้ำกัดกำเหลียวมันไรกะ
ตามน้ำกัด ตามน้ำเนี้ยนะ ตามน้ำตกนะคะ
เออกันนะกันค่อยกันนั่นนะ
แอนนายืนเอาสิลูกยืนเอา
ยืนลูกยืนยืนอ่ะยืนยืนยืน
ยืนยืน ยืน
ตีตั้ง
ยืนยืน
เออนา
ไหนนั่น
ยืนยืน
ทนได้ว่าปู่ยังร้อนเลยนะ
ไม่ร้อน เย็นดี
การลง
เย็นดี
นั่นไปข้างหลัง
เออ
เอ้ย
เออ
ปรับสภาพร่างกาย
จ่ายโน้นกัน
อาจารย์
มานะ
เย็นดี เนี่ยตะเนี่ยเขาถ่าเนี่ยเกาะเนี่ย
เออถ้าลงไปนานๆเข้ามาก็นั่นนะ
ไม่ไม่ไม่
มันปรับแล้วอุณหภูมิ
จุ่มทีแรกแล้วโอ้โหร้อนนะ
ทีแรกเนี่ยจะได้แช่ไว้
โอ้มันต้องเย็นน่ะดี
เออเออ
แขนจะหายที่นี่แล้วอ่ะ
เพื่อเย็นเนาะ
เออ
เนี่ยน้ำแร่อ่ะ
เออ
มุดลงไปปวดหัวเลยอ่ะ
โอ้โห
เออ กดลงไปสักแป๊บนึงให้เลือดมัน
เลือดมันดีเลือดมันสืดแล้วก็ดีแล้ว
มันปรับอุณหภูมิเท่ากัน
เมย์ บ่อนนี้ว่าร้อนลงไปแช่ก่อนนะที
ลองลงมาก็
โอ้โห
ไม่พอลงไปสักพัก
แม่
เรียนกัน
มันก็ นั่นแล้ว
ดีแล้วปรับตัว
จุ่ม